ในลูกๆวัย1ขวบขึ้นไปนะคะ หลังจากที่เริ่มข้าว3มื้อนะคะ เริ่มทานเองได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะประสบปัญหาว่าท้องผูก สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อปจะมาคุยในเรื่องของปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่ก็ถามกันมาบ่อยนะคะ ในลูกๆวัย1ขวบขึ้นไปนะคะ หลังจากที่เริ่มข้าว3มื้อนะคะ เริ่มทานเองได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะประสบปัญหาว่าท้องผูกนะคะ อาการท้องผูกในที่นี้ก็คือว่า 3 วันไม่ถ่ายนะคะ หรือถ่ายออกมาก็เป็นกระสุนนะคะอึก้อนใหญ่จะต้องเบ่งนะคะ หน้าดำหน้าแดง อันนี้ก็เข้าข่ายว่าท้องผูกนะคะ สาเหตุหลักๆนะคะ ก็มี3อย่างนะคะ ที่พบบ่อยๆ ก็คืออันที่1นะคะ การที่ลูกไม่ยอมทานผักผลไม้นะคะ ทานข้าวทานเนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าทานผักผลไม้น้อยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ลูกท้องผูกได้นะคะ หรือ2เรื่องของนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเปลี่ยนสูตรนมนะคะ จากสูตร2เป็นสูตร3 หรือจากนมที่เคยกินนะคะ สูตร1สูตร2เนี่ยเป็นนมครบส่วน นมครบส่วนในที่นี้ก็คือนมกล่องที่เป็นนมโคทั่วไป 100% เนี่ย ลูกก็จะมีปัญหาท้องผูกได้นะคะ และอันที่3นะคะ คือการที่เราฝึกขับถ่ายเร็วเกินไปนะคะ ลูกยังไม่พร้อมนะคะ ก็ทำให้ลูกนั้นมีภาวะต่อต้านหรือบางคนอั้นนะคะ กลั้นอุจจาระนะคะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยๆนะคะ ทีนี้วิธีการนะคะที่จะ ช่วยนะคะเบื้องต้นเวลาที่ลูกมีภาวะท้องผูกนะคะ อันที่1นะคะต้องกลับไปดูที่อาหารนะคะว่า เราเนี่ยทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีกากใยพอหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่พอนะคะก็ต้องเสริมผักผลไม้หรือกากใยเข้าไปในมื้ออาหารด้วยนะคะ นอกจากผักผลไม้แล้วนะคะ คุณแม่อาจจะให้น้ำส้มคั้นนะคะ ประมาณ 1-2 ออนนะคะ ให้ลูกกินนะคะ โดยที่ต้องล้างเปลือกให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้ขับถ่ายได้นะคะ หรือถ้าน้ำส้มคั้นแล้วยังอื้อแข็งอยู่อาจจะให้เป็นน้ำลูกพรุนสกัดเข้มข้นที่ขายตามท้องตลาดในปริมาณ 1-2 ออนก็จะช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นได้นะคะ2นะคะ ถ้าลูกเปลี่ยนสูตรนมนะคะ จากสูตร1สูตร2เป็นสูตร3นะคะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นนมกล่องเนี่ย นมโค 100% แล้วท้องผูกก็แนะนำว่าให้กลับไปเป็นนมเดิมก่อนนะคะ และเมื่ออุจจาระนิ่มนะคะ ก็ค่อยๆเพิ่มสัดส่วนนมสูตร3หรือนมโคได้ทีละเล็กละน้อยนะคะ วิธีการนี้ก็จะช่วยให้ลำไส้ของลูกปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะคะ และอันที่3นะคะ คุณแม่อาจจะช่วยเขานะคะ โดยการที่นวดท้องนะคะ ทำท่าปั่นจักรยานนะคะ ก็จะช่วยทำให้เขาอึได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูก สวัสดีค่ะ